สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะแอดมินเอื้อยเขียวพารวยนะคะก็มาตามต่อแนวทางนะคะลาวพัฒนานะคะเลขล็อกกำลังวันนะคะงวดที่ผ่านมานะคะเข้าเต็มๆนะคะวิ่งแปดนะคะเจาะแปดสอง นะคะแล้วก็ของเซียนเปเซียนใบนะคะพอเห็นมีเซียนไหนนะคะเข้าบ้างนะคะเราก็ มาดูนะคะตามต่อกันแนวทางนะคะ งวดวันที่หกนะคะ ตรงกับวันพุธนะคะ เด่นวิ่งนะคะบนล่างคัดเน้นๆ นะคะแนวทางนะคะหวยลาวพัฒนานะคะงวดวันที่หกนะคะตรงกับวันพุธนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมมี งวดวันที่ห้านะคะ มีเซียนไดเนียเข่านะคะของเซียนเป๋นะคะเนี่ยสูตร สูตรสูตร เลขล็อกกำลังวันนะคะก็เข่า เล่นแปดวิ่งแปดนะคะเล่นวิ่งจอให้ที่แปดสองเนาะนะคะ เขาหอดสี่ไหมไม่มีหกนะคะเล่นแปดวิ่งแปดรุ่นแปดนะคะเจาะแปด แปดสองนะคะ แล้วก็ชุดสรุป ชุดสรุปโอ้บเดียวแปดสองสรุปเปล่านะคะก็ให้วิ่งแปดนะคะ วิ่งแปดนะคะบนล่างมาเจาะแปดหนึ่งหนึ่งแปดนะคะส่วนของเซียน ของเซียน ของเซียนใบนะคะของเซียนใบให้เด่น เด่นศูนย์นะคะรองแปดนะคะบ่มีแปดสองเนาะ แปดสี่ ของเซียนเปนะคะเพิ่นให้เด่นสองล่าง เซียนเปเข้าตัวกลับนะคะสองแปด สองล่างนะคะของพ่อเฮงนะคะเด่นหลักหน่วยหลักหน่วยหกนะคะ ของเซียนเซียนเนาะนะคะก็ แนวทางกันต่องวดนะคะงวดนี้งวด เลขกำลังวันเลขล็อกนะเขาแปดนะคะแปดสอง เอาส่วน แนวทางกำลังวันพุธนะคะงวดนี้นะคะก็มี ชุดน้อยตัวนะคะชุดนี้ชุดน้อยตัว เด่นงวดนี้นะคะเก้านะคะเด่นเก้ากับสาม มีสองนะคะ ตัวประกบนะคะมีห้า มีสี่ มีหกนะคะ คัดมานะคะแปดคู่เด่นนะคะแปดคู่เด่น เด่นสุดๆนะคะว่าวิ่งนะคะเลขวิ่งเด่นสุดๆงวดนี้เก้านะคะ สี่เก้าเก้าสี่หนึ่งตัวนะ อ่าเก้าสาม แล้วนี่สองเก้าเก้าสองอีกหนึ่งตัวนะคะนี่ เลขอ่ะ วันพุธนะคะ เลขวิ่งนะคะวิ่งเก้า เก้าเจ็ด เก้าสามเก้าสอง สี่เก้าเก้าสี่อีกหนึ่งตัวนะคะ สามเก้า เก้าสาม เก้าสี่นะคะเก้าหนึ่ง นี่คือคัดตัวเด่นๆนะคะชื่อสามเก้าเก้าสาม ไปกลับนะคะ ท่านผู้ชมนะคะชื่นชอบนะคะแนวทาง เราหวยลาวพัฒนานะคะสูตรล็อกกำลังวันนะคะก็เด่นเก้าวิ่งเก้านะคะรถเก้า เด่นสุดๆก็คือเก้าสามสามเก้านะคะแล้วก็เก้าสี่เก้าหนึ่ง บนล่างนะคะบนล่าง ถ้าเกิดเข้าเข้าสองเด่งเนี่ยนะบนล่างนะคะ เก้าสามสามเจ็ดสองหกเจ็ดสี่นะคะสี่ตัวคัดเน้นๆเด่นสุดๆนะคะอ่าสวัสดีค่ะก็ให้เฮงๆปังๆกันนะคะก็ ตามเส้นเป๊นะคะ ของเส้นเป๊ เส้นใบของพ่อเฮงนะคะ